คำว่ารู้ คำว่ารู้นัยยะ นัยยะแรกก็คือ รู้ซื่อๆ รู้สึก นะคะ รู้ รู้ตัวแรกก็คือรู้สึก แต่ว่ารู้ตัวที่มันจะทำให้เกิดการตื่นรู้ได้เนี่ย มันต้องไปรู้ตัวที่รู้ซื่อๆ การที่จะเกิดปรากฏรู้ตัวที่สอง ตัวที่มันจะไปรู้ตัวที่ว่า อ๋อ มันรู้แล้วว่ามันมีรู้สึก เออ นั่นแหละ คุณรู้ตัวไหม ว่ามีตัวรู้ตัวที่เป็นรู้สึก แล้วก็มีรู้ที่ไปรู้รู้สึกอีกทีหนึ่ง เหมือนมีรู้ที่ไปเข้าใจรู้สึกอะ ไปเข้าใจรู้ที่มันรู้สึก มันรู้สึกได้ เออ พูดภาษาง่ายๆคือ รู้สึกได้ แล้วก็รู้นั้นไปรู้รู้สึกได้อีกทีหนึ่ง มันดูเหมือนพูดยิ่งพูดแล้วยิ่งทำให้เข้าใจยากใช่ไหม แต่ไม่ต้องทำความเข้าใจนะ ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาดู สภาวะ สภาวะรู้ เมื่อไหร่รู้ตัวเนี้ย ตัวที่มันเป็นรู้ว่า อ๋อ รู้สึก อ๋อ เข้าใจ อ๋อ เห็น เห็น เห็นความรู้สึก เห็น เห็นความคิด เห็น เห็นความจำ รู้ตัวนี้ล่ะค่ะ ที่มันจะเป็นรู้ที่เป็นปัญญาที่จะนำไปสู่คำว่า รู้ที่เป็นรู้ตื่น รู้ตื่น รู้ตัวนี้ตื่นปุ๊บเนี่ย ไอ้คำว่าตื่นเนี่ยมันจะต่อมาทันที พอรู้ตัวนี้มันเกิดปรากฏขึ้นมาชัด ขึ้นมาชัดในจิตในใจคุณเลยอะ เกิดความเข้าใจขึ้นมาเลย พลิกฉับพลันเลยว่า อ้าว รู้จักอะ รู้จัก เออ ใช้คำว่ารู้จักก็ได้ รู้จักรู้ เออ รู้จักรู้ แล้วก็รู้จัก รู้ตัวนี้มันรู้จักแยกแยะนามธรรม ที่มันเกิดผุดขึ้นน่ะ ที่มันเกิดผุดขึ้น แล้วก็รู้สึก แล้วก็จับมันได้ว่า อ่ะ รู้สึกตัว รู้ว่าจำ รู้ว่าคิด ดูเหมือน ดูเหมือนง่ายไหม แต่มันง่ายอย่างนี้แหละ เมื่อไหร่ที่มันรู้ตื่นขึ้นมาเนี่ย มันจะง่ายแบบนี้ รู้นี้แหละ มันจะทำให้เกิดสภาวะตื่นขึ้นมาเนี่ย ที่บอกว่าตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล ตื่นขึ้นมาจากความหลง หรือตื่นขึ้นมาจากความมืดบอดที่ไปงมหา ไปงมหาว่าเออ จะแสวงหา แสวงหาอะไรอะ แสวงหาธรรมะ ปฏิบัติธรรมะ ฝึกธรรมะ เพื่อที่จะไปเป็นโสดาบัน เพื่อที่จะไปเป็น อ่า บรรลุธรรมขั้นนั้นขั้นนี้ขั้นนั้นอะ หา มัวแต่หา แต่ไม่รู้ จงกลับมารู้ รู้นี้แหละนะคะ คือรู้ที่ไม่ใช่รู้ซื่อๆนะคะ ไม่ใช่รู้สึกเฉยๆนะคะ ถ้ารู้สึกเฉยๆ ถ้า ถ้าคุณไม่สามารถจะเนี่ยมาเห็นปรากฏการณ์แบบเนี้ยพูดอย่างที่ทุเรียนพูดได้เนี่ย ทุกคนถ้ายังไม่พูดแบบนี้กับตัวเองได้ ยังไม่เข้าใจแบบนี้กับตัวเองได้ ได้แต่ฟังคนอื่นน่ะ แต่มันยังไม่เก็ตน่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเก็ตล่ะ มันเห็นรู้ไง เห็นรู้ การที่จะเห็นรู้ตรงเนี้ย มันไม่ใช่ง่ายๆนะ แต่มันก็ไม่ใช่ยาก มันต้องใช้สติปัญญาจริงๆ ใช้ความเข้าใจจริงๆ ในการฟังธรรม ในการฟังธรรมะบรรยายนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยที่ทุเรียนเพิ่ง เพิ่งลงคลิปของอาจารย์ทวีศักดิ์ ท่านเป็นผู้ทำไมทำไอ้บรรยายธรรมะที่ อ่า ละเอียดนะ ละเอียด ถ้าฟังแล้วจับประเด็นถูกนะ ก็เอาเนื้อหานะ เอาเนื้อหาธรรมะนะ ทุกคนน่ะ ทุเรียนเชื่อว่าเวลาทุกคนทำนะ ไอ้บรรยายธรรมะนะ มันก็จะมีออกนอกเนื้อหาบ้าง แต่ว่าการฟังธรรมะที่ดีก็คือคุณจับประเด็นน่ะ คุณ คุณฟังเหมือน เหมือนผู้พูดอะกำลังพูดกับคุณน่ะ เวลาผู้พูดนั้นเอาประเด็นอื่น หรือเอาเนื้อหาอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการธรรมะ คุณก็ไม่ต้องไปจับตรงนั้น ก็ปล่อยให้มันผ่าน เหมือนเสียงสักแต่ว่าเสียงได้ยินสักว่าได้ยิน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้บรรยายธรรมะเข้าไปสู่เนื้อหา เหมือนที่ทุเรียนกำลังพูดว่าเนี่ยคลิปเนี้ยจะเข้าสู่เนื้อหาว่ารู้ตัวที่มันจะพลิกเป็นปัญญาหรือเป็นญาณอย่างรู้ได้ ไม่ใช่รู้สึกนะ ไม่ใช่ความรู้สึกนะ ไอ้ความรู้สึกนั้นทุกคนมีอ่ะ ทุกคนมีอ่ะ แต่ไอ้รู้ที่มันมาเข้าใจรู้สึกอีกทีนึง มันมาเข้าใจคิดอีกทีนึง มันมาเข้าใจไอ้ตัวนามธรรมที่มันความจำความคิดความรู้สึกอีกทีนึง รู้ตัวเนี้ยค่ะ เมื่อมันรู้ตื่นขึ้นมาปุ๊บ มันจะตื่นแล้วมันก็จะ คราวนี้คุณก็จะอยู่กับ อยู่กับฐานเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ฐานกายฐานใจอ่ะ คุณจะตื่น นี่แหละสภาวะเรียกว่ารู้ตื่นนะคะ รู้ตื่น โอ้ มันได้สองอันเลยนะ สองระดับเลยนะ รู้ตื่น แล้วก็เบิกบานเนี่ยที่คุณไปฟังหลายๆท่านน่ะ ความเบิกบานที่ว่าเนี่ย สรุปแล้วเนี่ย คนที่จะไปลำดับขั้นเบิกบานได้เนี่ยคือขั้นที่แบบพลิกจิตแล้วก็ฉับพลันนะ บรรลุขั้นที่หมดสงสัยอ่ะ คุณหมดสงสัยในตัวเอง แต่ไอ้คำว่าหมดสงสัยเนี่ย ใน ในเร็วๆนี้มันอาจจะยังไม่ถึงขนาดแบบ ปัญญาแน่น นะบางคนก็ค่อยๆแทงตลอดไปขอให้เห็นสภาวะ คำว่าหมดสงสัยได้สิ้นสงสัยได้เนี่ยแค่นั้นคุณก็สามารถที่จะเจริญมรรคนะคะเจริญมรรคไปสู่ความ เขาเรียกว่าความสงบมีสมาธิวิเวกวิเวกคำว่าวิเวกในที่นี้หมายถึงว่าคุณพอเวลาจิตนะมันยกระดับมันเห็นมันเห็นทั้งรู้แล้วมันก็ตื่นรู้ มันก็จะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าการการตรัสรู้ธรรมหมายถึงว่า ธรรมะมันจะ มันจะมันจะเขาเรียกว่ามันจะเชื่อมต่อนะมันจะเชื่อมต่อทางอายตนะทั้งหมดเลยอะนะทางอายตนะทั้งหมดเลยทางทั้งหกทางเนี่ยให้คุณได้เห็นตลอดเวลาเลย นะความรู้สึกมาก็เห็นความคิดมาก็เห็นความจำมาก็เห็นนะคะกระทบสัมผัสผัสสะ นะหูตาจมูกลิ้นเสียงมากลิ่นมาอะไรมารูปภาพมาทั้งหมดอ่ะมันจะเชื่อมต่อนั่นแหละเขาเรียกว่าการอนุโลมปฏิโลมหรือว่าการตรัสรู้ธรรม เข้าถึง การรู้แจ้งแทงตลอดไปสู่การรู้แจ้งแทงตลอด <coughs> คือมันไม่ใช่วันเดียวนะไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมแม้แต่พระพุทธเจ้ายังต้องใช้ระยะเวลาตั้งสี่สิบเก้าวัน ในการตรัสรู้อนุโลมปฏิโลมธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งอ่ะ <coughs> นี่อ่ะมันจึงเป็นขั้นตอนที่บอกว่าเข้านิพพานเห็นนิพพานคำว่านิพพานเนี่ยมันเห็นมันเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ย การเรียนรู้ที่จะอยู่ฝั่งนิพพาน นะมันก็จะต้องมีระยะเวลาของมันบางบางท่านก็ใช้ระยะเวลาเป็นหลายเดือน นะบางท่านก็ใช้ระยะเวลาเป็นปี นะแม้แต่ตัวทุเรียนเองเนี่ย ตั้งแต่วันนู้น จนวันนี้เนี่ย ก็เกือบปีแล้วนะเอออีก สองสาม เดือนเนี่ยถ้าสิ้นปีเนี่ยสิ้นอ่ามกราเนี่ยก็คือจะครบปีละ การที่ระยะเวลา ที่เราไม่ประมาทในธรรมคือเหมือนว่าเรามีเวลาที่จะวิเวกอยู่กับตัวเองแล้วก็ศึกษาธรรมะฟังธรรมะไปเรื่อยๆมันเป็นการอนุโลมปฏิโลมเพราะว่าเราไม่ใช่แบบระดับ ผู้มีปัญญามากเออผู้มีปัญญามาก อ่ามันมันการบรรลุธรรมเนี่ยมันมีหลายระดับนะ มันถึงได้เขาถึงได้มีขนาดทางโลกเขายังมีปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาด็อกเตอร์ ทางธรรมก็เหมือนกัน ผู้ที่จบแล้วบรรลุธรรมสอนคนได้ก็มีสอนคนไม่ได้ก็มีรู้เยอะแต่มันรู้อยู่แต่ตัวเองอะเวลาจะพูดเนี่ยแม้แต่ทุเรียนเองเนี่ยเวลาจะพูดนี่ยังต้องแบบ เออถ้าเราพูดแบบนี้ไปอะคนฟังจะเข้าใจเราไหมเออมันก็คิดนะมันก็คิดนะแต่โอเคมันก็พูดไปคือเราไม่ได้หวังว่าทุกคนจะต้องเข้าใจเราได้หมดหรอก เราแค่พูดไปตาม การรับรู้หรือการเชื่อมต่อทาง ทางจิตอะสภาวะจิตของเราที่มันเป็นอยู่ขณะนั้นมันรับรู้ขณะนั้นข้อมูลขณะนั้นมันมันมันออกมาให้เราได้พูดได้ได้ได้จินตจินตจินตเขาเรียกว่าอะไร อ่าจินจินตนาการภาพว่าเออถ้าเรา ถ้าเราสมมุติ ภาษาออกมาพูดแบบเนี้ย ผู้ฟังสามารถเชื่อมต่อได้ไหมในสิ่งที่เราพยายามจะแสดงอ่ะ อืมตอนนี้คือวันนี้คือแสดง คำว่ารู้หรือตัวรู้หรือสภาพสภาพจิตที่มันรู้รู้ตัวเนี้ยที่มันเป็นตัวปัญญาญาณ ตัวที่มันจะเข้าสู่สภาวะนิพพานหรือสิ้นสงสัยหมดสงสัยหมดการแสวงหา นะเนี่ยที่พยายามทำคลิปเนี่ยก็เพื่อที่จะแบบ ช่วยช่วยเสริมช่วยเติมในสิ่งที่ตัวเองก็อัปโหลดคลิปของครูครูบาอาจารย์ผู้รู้มากมายลงไปแต่ว่า เพียงแต่ว่าอยากจะช่วยเสริมให้อีกอีกแรงหนึ่งทุเรียนถือว่าเป็นการทำคลิปที่ช่วยเสริมอีกแรงหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่กำลังศึกษาธรรมะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่รู้แจ้งแทงตลอดอะ ยังไม่เห็นสภาวะที่สิ้นสงสัยหมดสงสัยอะ เราจะใช้ความคิด ไปตัดสิน นะเหมือนเราเราฟังคนอื่นเราฟังเนี่ยเราฟังนี่เราก็ตัดสินแล้วว่า แล้วแล้วก็โพสต์แล้วก็เขียนลงไปอะ ตราบใดก็ตามที่เราโพสต์เราเขียนลงไปว่า อันนู้นอันนี้อันนั้นไม่ใช่อันนี้อันนี้ใช่เนี่ยแปลว่า แปลว่าคือจิตน่ะสภาวะจิตน่ะมันยังคิดแล้วมันก็ยังใช้ความคิดแล้วก็เขียนแล้วก็พิมพ์ลงไป แล้วก็ ตัดสิน นะคะ ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะ อันเนี้ยนี่แหละคือสภาวะของจิตที่มันยังใช้ความคิดอยู่ มันยังหยิบหยิบสมมุติมาใช้อยู่ นะทุเรียนไม่ได้ว่านะ ทุกคนสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้หมดเลยเพราะว่าเรายังใช้ความคิดเห็นได้ เพียงแต่ว่าขอให้รู้ตัวว่าไอ้ที่ใช้ความคิดนั้นน่ะขณะนั้นน่ะใช้ความคิดไปก็รู้ว่าใช้ความคิด เออแสดงความคิดเห็นไปก็รู้ว่าแสดงความคิดเห็น แล้วการรู้แบบนี้เมื่อเมื่อเมื่อมันรู้แบบนี้ปุ๊บมันจะรู้มันจะรู้สองฝั่งเพราะว่าปกติคนที่ยังไม่ได้รู้แจ้งแทงตลอดเนี่ย มันจะรู้จากฝั่งที่มัน ที่มันที่มันเห็นอยู่เรียนรู้อยู่ตลอดอ่ะเหมือนที่เรารู้ว่าเออเราคิดเราจำเราอะไรพวกนี้ก็ก็ภาษาธรรมะที่เราไปอ่านมาเราก็ใช้มันอ่ะเราก็พูดคุยกับมันอ่ะแต่ มันมีอีกฝั่งหนึ่งไง ที่ ที่มันเป็นฝั่งที่มันไม่ต้องใช้ภาษาแต่มันรู้มันเข้าใจ มันรู้มันเข้าใจ มันจึงเป็นภาษาว่าที่เขาบอกว่าฝั่งที่ว่างอ่ะอืมฝั่งที่ไม่ปรุงแต่ง เออ มันก็เอาภาษาไปใส่แหละว่าว่างแล้วก็ไม่ปรุงแต่ง เออ แต่จริงๆไอ้ไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาวะปรุงแต่งหรือไม่ปรุงแต่งนะ เวลามันบรรลุหรือมันหลุดพ้นนะ มันก็ไม่ไปยึด มันไม่ไม่ไปยึด ไม่ไปเกาะ มันแค่แค่เห็น มันก็แค่รู้ เข้าใจไหมคะ ไอ้รู้ที่ว่าเป็นญาณปัญญาที่ที่ ที่เขาบอกว่า เมื่อรู้ว่าเหรียญนี้มีสองด้าน ด้านหนึ่งเป็นเหรียญที่ปรุงแต่ง อีกด้านหนึ่งเป็น เหรียญที่มันเป็นอสังขตะคือไม่ปรุงแต่ง เออ มีกับไม่มีอย่างเงี้ย พอรู้แบบนี้ปุ๊บ ก็ไม่ใช่ว่าหนีไปอยู่ฝั่งที่ไม่มี แล้วเอ่อไม่อยากได้ฝั่งที่มี หรือไม่ก็ หรือไม่ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ ความความคิดที่บอกว่า เอ้ย นิพพานแล้วอ่ะ รู้แล้ว รู้แจ้งแล้วอ่ะ จะมาพูดถึงฝั่งที่มันมีอยู่ทำไม เออ เหมือนที่ทุเรียนกำลังพูดเนี่ย หรือไม่ก็ หลายๆท่านที่กำลังพูดบรรยายถึงเรื่องหลายๆเรื่องที่มัน คือเอาเอาอย่างนี้นะ ให้เข้าใจไว้ว่า สรุปแล้ว พอเราเข้าใจธรรมะนะ ที่พูดว่าเข้าใจธรรมะนี่ เพราะว่าเนื่องจากเราศึกษาธรรมะ จาก จากการที่เราเป็น เป็นอ่าเป็นพุทธ เอ่อเป็นพุทธศาสนา เป็นพุทธ เราก็เลยพูดถึงเรื่องเนื้อหาทุกสิ่งทุกอย่างอะที่มันเป็นธรรมชาติฝั่งที่มันเป็นภาษาธรรมะ แต่จริงๆแล้วรู้ไหมว่าธรรมะมันคือธรรมชาติ และธรรมชาติเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีอยู่แค่มันไม่ได้มีอยู่แค่ในพุทธศาสนา ธรรมชาติอันเนี้ยมันเป็นธรรมชาติของทุกคนทุกคนบนโลกใบนี้ เข้าใจไหมคะ ทุกคนบนโลกใบนี้มันไม่ได้ทุกคนจะต้องอยู่ในพุทธศาสนาทั้งหมด ทุกคนอยู่ตรงไหนก็ได้ในโลกใบนี้ ไม่จำเป็นว่าต้องเอาคำว่าศาสนาไปใส่ให้เขา แต่เขาก็สามารถที่จะเข้าใจธรรมชาติได้ คำว่าธรรมชาติที่ว่านี้เมื่อวันหนึ่งมันบรรลุแล้วนะ ที่ทุเรียนจะพูดเสมอว่า มันคุณจะหลุดออกไปจากคำว่าศาสนาเลย นี่แหละ นี่แหละคำว่าหลุดออกจากศาสนา คำว่านิพพานจริงๆนะ นิพพานจริงๆนะ คนที่เข้าถึงจริงๆนะ ไม่มีศาสนา ไม่ใช่มี ไม่ใช่มาพูดเอาว่าไม่มี เพราะว่าพูดเอานะ จิตมันหลุดพ้นอ่ะ มัน มันไม่เกาะเกี่ยว มันไม่ยึด มันไม่มีอะไรมาครอบมันได้ ไม่ว่าใครจะพูดเรื่องศาสนาไหน ไม่ว่าใครจะพูดเรื่องจักรวาลไหน ไม่ว่าใครจะพูดเรื่อง ธรรมชาติในมิติไหน จิตนี้มันจะ มันจะเห็นหมด มันจะเห็นสภาวะของธรรมชาตินั้นหมด เรียกว่าส- สภาวะของสรรพสิ่งทั้งปวง สรรพสิ่งทั้งปวง เข้าใจไหมคะ เนี่ย ถึงทุเรียนถึงได้เอา เอาไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้รูปทรงเนี่ย ระดับ ระดับเล็กที่สุด เรียกว่าระดับ อะตอมควอนตัม เพราะอะไรรู้ป่ะ พอทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ <coughs> เมื่อ เมื่อแยกย่อยค้นหาในระดับแยกย่อยของมันแล้ว มันเป็นเนี่ย มันเข้าสู่ระดับนี้ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นคุณ จะเป็นใคร จะเป็นธาตุมีชีวิต สิ่งมีชีวิต หรือสิ่งไม่มีชีวิต พอเข้าสู่ระดับควอนตัมปุ๊บเนี่ย มันจะหาตัวตนไม่เจอเลย มันจะดำรงอยู่อยู่ในคำว่า <coughs> คนดี อ่า คนมีคุณธรรม เอ่อ คน ที่เป็นอรหันต์ อย่างเงี้ย เออ เป็นอรหันต์ หรือเป็นอัจฉริยะ หรือเป็นคนธรรมดา เป็นยาจก เป็นชาวนา เป็นเศรษฐี เป็น ราชา มหากษัตริย์ หรือประธานาธิบดี ไม่มีอะไรให้เป็นเลย นี่ไงมันถึงได้มาสู่จุดที่บอกว่าเมื่ออยู่ในสภาวะนี้ จิตเห็นสภาวะนี้ปุ๊บนะ ที่คำพูดว่าไม่มีศาสนา ไม่มีศาสนาไม่ใช่ไปดูถูกว่า เออ คนที่ยังมีศาสนาอยู่ โง่หรือไม่ถึงไม่บรรลุ ไม่ใช่อย่างนั้น คือการที่มาสู่จุดเรียกว่าจุดหลุดพ้น หลุดพ้นจากทุกอย่าง แล้วก็คำว่าหลุดพ้นนี่มันก็คือ ทางนามธรรมนะ แต่ในสภาพกายภาพ พลังงานเนี่ยเรายังเป็นพลังงานพลังงานหนึ่ง อยู่ในรูปของกายภาพ มีเนื้อหนังมังสา มันสามารถที่จะ อยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยที่ ความเป็นตัวตนที่ไปยึดเกาะกลุ่มว่าเป็นมนุษย์ เป็นเขาเป็นคนอะไรพวกนี้ มันหายไปไง พอมันหายไปเนี่ย ถึงบอกว่าทุกสรรพสิ่งทุกอย่างเลยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมดเลย แล้วที่บอกว่าจะมีใครไปตัดสินใคร หรือเราเป็นใครใครเป็นเรา ใครดีใครไม่ดีใคร บรรลุธรรมแล้วคนนั้นจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างงู้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีแล้วนะคะ ตรงนั้นนะใครที่ยังยังยึดตรงนั้นอยู่อะ ยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่บรรลุยังไม่นิพพานนะคะ เออพอใช้ภาษานิพพานก็อีกแหละ เออไม่ต้องนิพพานก็ได้เออภาษาธรรมดาทั่วไปก็คือจบอะจบหมดหลุดพ้น ไม่เป็นเราไม่เป็นเขาไม่เป็นใครทั้งนั้นน่ะเนี่ยเป็นที่สภาวะที่มันเป็นอยู่ก็คือเป็นพลังงานก็ได้ เป็นกายนี้ก็ได้ เออเป็นเป็นร่างกายเนี้ยที่มันยังมีกินข้าวมันยังเอ่อ แปรรูปพลังงานอยู่อ่ะ มันถึงได้มาสู่จุดที่พระพุทธองค์บอกว่า ตอนที่พระบิดา กำลังป่วยหนักใกล้จะตายอะเนาะ ท่านท่าน ก็ชี้ให้ดูว่าท่านพ่อดูสิ ข้างนอกนั่นใบไม้สีเขียว ข้างนอกนั่นท้องฟ้าก้อนเมฆ ข้างในนี่ราหุล อืมอานนท์ แล้วก็ข้าเออท่านไม่ได้หายไปไหน <coughs> ท่านไม่ได้หายไปไหนเลย เห็นไหม คำพูดนี้ไม่ใช่จะเข้าใจได้ง่ายๆนะทุเรียนถึงได้บอกว่าทุกคนเวลาฟังธรรมะนะธรรมะบรรยายไม่ว่าจะในซีรีส์หรือใครๆที่บรรยายก็ตามนะถ้าคุณเข้าจึงเข้าถึง นะเข้าถึงนะ เข้าถึงปริศนาธรรมหรือคำพูดที่อุปโลกขึ้นมาพูดเนี่ย ไม่ว่าพระพุทธเจ้าในซีรีส์จะพูดหรือไม่ว่าเราครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่ท่านถึงแล้วท่านเข้าใจแล้วถึงที่สุดแล้วเนี่ยท่านอุปโลกคำอุปมาอุปไมยใดๆขึ้นมาพูดนะคุณจะเห็นแจ้งแทงตลอดเลยจิตจิตภายในของคุณสภาวะจิตภายในคุณรับรู้ตรงนี้ได้ปุ๊บนะ นั่นแหละคุณเข้าสู่จิต นิพพานละ นะ จะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้แล้วแต่ถ้าใครที่ยังตัดสินว่าคนนั้นเป็นคนนี้เป็นยังไม่จบค่ะ